รถขุด Komatsu PC สิบ เจ็ด คันนี้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับงานก่อสร้าง งานเกษตร หรือใช้ในไซต์งานขนาดเล็ก เพราะเป็นรถขุดขนาดเล็ก น้ำหนักประมาณ สองจุดสอง ตัน ที่มีขนาดกระทัดรัด สามารถเข้าพื้นที่แคบได้ดี ทำให้ใช้งานได้สะดวกในพื้นที่ที่รถขุดขนาดใหญ่เข้าไม่ถึง สภาพดี พร้อมใช้งานทันที คันนี้นำเข้ามาจากญี่ปุ่นแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยมาก่อน มีใบอินวอยถูกต้อง สามารถตรวจสอบได้ รับประกันว่าไม่มีการดัดแปลงหรือซ่อมหนักมาก่อน รถอยู่ในสภาพเดิมจากญี่ปุ่น มีการตรวจเช็คระบบทั้งหมดก่อนส่งมอบให้ลูกค้า ซื้อไปแล้วสามารถนำไปใช้งานได้ทันที ไม่ต้องซ่อมเพิ่มเติม เครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบ เดินเรียบ แรงดี ประหยัดน้ำมันสุดๆ ให้กำลังแรงเต็มประสิทธิภาพ สตาร์ทง่าย ติดไว พร้อมลุยงานได้ทุกเวลา ระบบไฮดรอลิกยังแน่น ไม่มีรั่วซึม ไม่มีเสียงดังผิดปกติ ปั๊มเฟืองคุณภาพดี control ลูกหมาก ให้การควบคุมที่แม่นยำ ทำงานลื่นไหล ตอบสนองไว ควบคุมง่าย ไม่ต้องออกแรงมาก เหมาะกับทั้งผู้ที่เคยใช้และมือใหม่ ช่วงล่างเป็นแทร็กยาง สภาพยังดีมาก ใช้งานได้นาน มีความยืดหยุ่นสูง ไม่ทำลายพื้นผิว สามารถใช้ทำงานบนพื้นดิน พื้นคอนกรีต หรือพื้นลาดยางได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการทำลายพื้นผิว มีใบดันดินติดมาด้วย ซึ่งช่วยให้การปรับพื้นที่เป็นไปอย่างง่ายดาย ใช้เกลี่ยหน้าดิน เคลียร์พื้นที่ หรือช่วยพยุงตัวรถในขณะขุด ลดแรงกระแทก ลดการโคลงของตัวรถขณะทำงาน ใช้งานมาเพียง สี่พันสองร้อย กว่าชั่วโมง ถือว่าเป็นจำนวนชั่วโมงที่ยังต่ำมากสำหรับรถขุดนำเข้า โครงสร้างแข็งแรงไม่มีรอยเชื่อมหรือแตกร้าว แถมยังทำสีใหม่ให้เรียบร้อยทั้งคัน ดูดีเหมือนใหม่ พร้อมให้คุณนำไปใช้งานได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลาแต่งเพิ่ม เหมาะกับชาวไร่ ชาวสวน หรือผู้รับเหมาก่อสร้างที่ต้องการรถขุดไปใช้งานในราคาประหยัด คันนี้สามารถใช้ขุดหลุม ขุดร่องน้ำ ขุดบ่อ หรือแม้แต่ใช้เคลียร์พื้นที่ได้ดี ด้วยขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักเบา ทำให้สามารถขนย้ายไปยังไซต์งานต่างๆ ได้สะดวก ราคาพิเศษเพียง สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น คุ้มค่ามากๆ สำหรับรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นที่มีสภาพดีขนาดนี้ ที่สำคัญคือราคาไม่ถึง สามแสน บาท เหมาะกับผู้ที่มองหารถขุดไปใช้งานจริง โดยไม่ต้องจ่ายแพง มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ พร้อมให้คำแนะนำเรื่องการใช้งาน สนใจสามารถเข้ามาดูรถจริง และทดลองขับได้ที่บริษัท เปิดทำการทุกวันเช้าถึงมืดครับ